สวัสดีนะคะ วลัยรักษ์พรรณไม้ค่ะ ตอนนี้อยู่นนทบุรีเป็นวันที่สามแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำภารกิจในการแยกหน่อบอนสีเหล่านี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาสองวันนะคะ ช่วงเช้าถึงเที่ยง ที่จริงไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่หรอกนะคะ ช่วงเช้า คืออากาศที่นี่อบอ้าวมากนะคะ ร้อนช่วงเช้ากว่าจะเสร็จก็ สี่ห้าโมงเช้านะคะ คือเราต้องเร่งงานเพราะว่าเรามีเวลาน้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับกันแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็เลยเร่งทำให้เสร็จ ได้แล้วมันก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ เสร็จใช้เวลาสองวันนะคะ ช่วงเช้าสองวันในการแยกบอนสี แยกหน่อบอนสีค่ะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางบอนสีจากต้นกระถางที่เล็กๆต้นโตเกินไปก็เปลี่ยนขึ้นมา up size ขึ้นตามขนาดของบอนสีนะคะ อย่างต้นนี้เราก็ได้ up size ขึ้นมานะคะ พญามนกระถางเขาค่อนข้างเล็ก หลังจากเราแยกลูกเขาออกแล้ว เราก็เปลี่ยนกระถาง up size ขึ้นมา ช่วงนี้หลังจากเราเปลี่ยนกระถาง แล้วก็แยกลูกเขา ปรากฏว่าบอนสีก็ค่อนข้างจะซบเซากันหน่อยค่ะ กำลังเฉาเฉาเฉาเพราะว่าโดนกระทบกระเทือนรากนะคะ คือเราต้องแยกลูกเขาออกมา แม่เขาก็กระทบกระเทือนนิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้เขาก็สลบสลายกันนิดหน่อย เดี๋ยวก็ฟื้นค่ะ ใช้เวลาอีก สองสามวันก็เด้งคืนแล้วล่ะค่ะ ต้นที่เราแยกหน่อไปก็มี อ่า อย่างต้นนี้เราก็ได้แยกนะคะ ต้นนี้คือหยกกำมะหยี่เราก็ได้ลูกเข้าไปประมาณสามต้นนะคะ หยกกำมะหยี่ แล้วก็หลายหลายต้นเหมือนกันค่ะ อย่างต้นนี้ ต้นนี้คือจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ อันนี้ยอดมงกุฎโอเค ต้นนี้ยอดมงกุฎ ยอดมงกุฎเราก็ได้ประมาณสองต้นนะคะ ส่วนต้นนี้ปราสาททองสวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนคะ เราไม่อยากจะแตะต้อง ที่จริงเขามีสองต้นใน เขามีสองกออยู่ในต้นนี้นะคะ มีสองต้นนะคะ อยู่ในกอนี้ เราไม่อยากจะทำการแยกเขา อยากให้เขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เลยไม่ได้ทำการแยกอะไรเขาเลย เติมดินให้เท่านั้นค่ะ เพราะว่าดินเขายุบลงไปเยอะ เราก็เติมดินลงไปในกระถางให้เต็มเลยนะคะ เพื่อความเจริญเติบโตของเขาได้ดียิ่งขึ้น อย่างนางไหมต้นนี้ก็เหมือนกัน ใบใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูลักษณะใบจากมือเราที่จับนะคะ เนี่ยแค่ตรงหูเขาแค่นั้นเอง แค่นี้ดูสิคะใบสวยงามเขียว ป้ายสวยด้วยค่ะ สีแดงสดมากเลย อันนี้เราก็เติมดินลงไปในกระถางให้เขาเหมือนกัน เห็นไหมคะ เนี่ยเติมดินลงไป เราไม่แยกลูกเขาค่ะ รู้สึกว่าเขาเก้งก้างนะคะ เขาสูงเขายืดเราไม่เลยไม่อยากจะแยกลูกเขา ปล่อยให้เขาเป็นกออยู่นี่แหละค่ะ นี่นะคะ นางไหมเราไม่ได้แยกนะคะ คือต้นยาวมาก ลักษณะเป็นอยู่ที่ร่มนะคะ บอนสีเลยยืดยาว ช่วงนี้แดด แดดเปลี่ยนทิศทาง แดดคล้อยไปทางใหม่ ไม่ค่อยจะเจอแดดนะคะ ตรงนี้ กลับกลายเป็นว่าแดดแป๊บเดียวเองแล้วก็หมดแดดไปซะแล้ว นี่อย่างต้นนี้ ขวัญสิริสวยมากเลย อันนี้เราก็ไม่ได้แยกค่ะ เพราะว่าเขาเป็นกอใหญ่แล้ว ต้นที่ต้นลูกเขาก็เริ่มใหญ่แล้วเหมือนกัน เราเลยไม่อยากจะแยกเขา เพราะว่าถ้าแยกก็ กลัวเขาจะเสียทรงไม่สวยไปค่ะ ปล่อยเขาไว้อยู่คู่กัน มีหลายต้นนะคะ ที่เราได้ทำการแยกหน่อแยกกอเข้าไป ต้นนี้ก็แยกไปแล้ว อันนี้คือเพชรพันล้านสวยมากเลยค่ะ เราก็แยกไปได้ประมาณ สองสาม ต้นเหมือนกันนะคะ นี่ต้นนี้ลูกไม้ต้นนี้สวยมาก นี่ค่ะ นี่เป็นลูกไม้ กอแม่เขานะคะ กอแม่นี้มีสองต้นใหญ่ๆ เราได้แยกลูกเข้าไปประมาณสองต้นเหมือนกัน เนี่ยลูกไม้ต้นนี้สวยมากจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้จากสวนพิพัฒน์พงศ์นะคะ สวยมากเลย เราก็แยกต้นได้ไปสองหน่อนะคะ นี่กำลังเฉากำลังเฉากำลังเฉาแป๊บนึงเดี๋ยวก็ฟื้น อ่า อย่างต้นนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบใหญ่มากๆ อันนี้คือมนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์ก็สวยนะคะ ดูเขาไม่ทิ้งใบเลย อันนี้ใบสุดท้าย ไอ้ใบแรกๆยังอยู่เลย เนี่ย แต่เหลืองแล้ว เดี๋ยวต้องตัดทิ้งแล้วล่ะค่ะ นี่คือมนต์สวรรค์ เขาเขียนในป้ายว่ามนต์สวรรค์เขียว แต่ก็สวยนะคะ มนต์สวรรค์เขียวก็สวยเหมือนกัน นู่น จังหวัดนครพนม มีสองใบ ดินยุบหมด เลยเติมดินให้เขา เขาจะได้โตขึ้น เดี๋ยวแตกใบขึ้นมาใหม่ อันนี้มีแค่สองใบ เพราะว่าเราดูลักษณะ เราเปลี่ยนกระถางด้วยค่ะ เพราะเห็นกระถางเขาเล็กๆ เนี่ย เราเปลี่ยน up size มาเป็นสิบนิ้ว กระถางก่อนหน้านี้เห็นแค่หกนิ้วค่ะ เนี่ย เขาเลยไม่แตกใบแตกอะไร เราเลยทำการเติมดินลงไปเลยค่ะ นั่นศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองก็เปลี่ยนกระถางให้แล้วเหมือนกัน ศิลาหุ้มทองเปลี่ยนกระถาง จังหวัดนครพนมก็เปลี่ยนกระถางค่ะ up size จะได้โตไวๆนะคะ บางใหญ่ นี่ บางใหญ่ บางใหญ่เราได้ เราได้ลูกไปสองต้นนะคะ เนี่ย ได้ไปสองต้นบางใหญ่ สวยมากเลยค่ะ บางใหญ่ใบใหญ่มากๆเลย สีสวย กัดสีสวยเลย นี่พญามนพญามนก็น่าจะได้ลูกสองต้นมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็ได้ไปแล้วค่ะ พญามนใบใหญ่มาก นี่ขนาดเลี้ยงในร่มไม่ค่อยเจอแดดนะคะ สียังกัดสวยได้ขนาดนี้เลย นี่สายดาร์ก น่าเลี้ยงนะคะพญามน นี่ต้นนี้ ต้นนี้เป็นเทพนาคาแผลงนะคะ แต่ก็สวยนะคะ เทพนาคาแผลง ตอนจำได้เราเคยทำคลิปเหมือนกัน เมื่อครั้งที่เรามาเปลี่ยนกระถางให้บอนสีขาวโน้น เทพนาคาเขาจะมีเขาจะเขียวล้วนเลยนะคะ เขาจะเขียวทั้งใบ แต่ตอนนี้เขามีเหมือน กัดสีป้ายๆแดงๆมาด้วยค่ะ เริ่มจะสวยแล้วค่ะ เทพนาคาแผลง เป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบมีแข้ง สวยงามเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นบอนแผลงแต่ก็สวยค่ะ เทพนาคาแผลงนะคะ นู่นนู่นกุมมาเดือนกุมภาพันธ์อยู่ข้างใน แล้วก็ up size ขึ้นมา กุมภาพันธ์ จากกระถางสี่นิ้วเรา up ขึ้นมาเป็นแปด อีกต้นหนึ่ง ต้นนู้น ต้นนู้น เดือนพฤศจิกายนค่ะ ไม่ยอมกัดสี เพราะว่าอยู่ในร่มเกินไปเนี่ย พฤศจิกายนเราก็ up size ให้ เปลี่ยนไซส์ เปลี่ยนกระถาง อันนี้บอนสีตัวนี้บอนสี อ่า เรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์ก็สวยนะคะ บอนใบกลมสวยงามมากเลยค่ะ นี่คือผลงานของการมาอยู่นนทบุรีไม่เสียเปล่าไม่เสียเที่ยวค่ะ มาธุระสองสามวันก็ได้งานอยู่นะ ได้เปลี่ยนกระถางบอนสี ได้แคะหน่อบอนสี เพื่อเอาไปขยายพันธุ์ต่อไป เผื่อมีเพื่อนๆท่านใดที่รักบอนสีและต้องการที่จะเลี้ยงน้องก็กดติดตามไว้นะคะ เรามีแบ่งปันให้เพื่อนๆในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ ถ้ามาน้องมีเยอะๆเราก็แบ่งปันค่ะ เพราะว่าเราก็อยากแบ่งให้เพื่อนๆที่รักการเลี้ยงบอนสีเหมือนกันกับเราได้มีความสุขเหมือนกับเช่นที่เราได้ทำอยู่ขณะนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ